ควบคุมอุณหภูมิในการชงนมได้ กาต้มน้ำดิจิตอลของ Dodolove ฟังก์ชันหลากหลาย สามารถกดเลือกอุณหภูมิในการชงนมได้ สามารถต้มกำจัดคลอรีนได้ มาพร้อมหูจับ จับถนัดมือ ดีไซน์สวยมินิมอลน่าใช้ โถแก้วทนความร้อนสูง ด้านบนเป็นอุณหภูมิปัจจุบัน ด้านล่างเป็นอุณหภูมิที่ควบคุมไว้ แต่ละฟังก์ชันควบคุมอุณหภูมิมาให้อัตโนมัติ สามารถกดบวกหรือว่าสามารถกดลบ เพื่อเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิได้ กาต้มน้ำ Dodolove มีโหมดฟังก์ชันหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นปรับความอุ่น เพิ่มความร้อน โหมดความร้อนสูง กาแฟชงชา โหมดตุ๋น มีโหมดต้มกำจัดคลอรีนและโหมดไฟกลางคืน บรรจุขนาด 1,500 ml โถเป็นโถแก้วโบโรซิลิเกต ทนความร้อนสูง ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ในการต้มน้ำชงนมนะคะ ก็สามารถกดเลือกฟังก์ชันต้มกำจัดคลอรีน และกดเลือกฟังก์ชันปรับความอุ่นได้เลยค่ะ เซตอุณหภูมิอยู่ที่ 45 องศา ต้มกำจัดคลอรีนจะเดือดไป 100 องศา และลงมาเหลือ 45 องศาตามอุณหภูมิที่เราเซตไว้ ตะกร้าแท้ส่งตรงจากแบรนด์เลยค่ะ จิ้มได้จิ้มก่อนหมดโปรเลยค่ะ ได้มาตรฐาน ปลอดภัย ราคาถูก